ก่อนที่จะทำการไล่คลัตช์แบบวิธีการสวนนะครับ ปล่อยน้ำมันทิ้งให้หมด แล้วก็เช็ดทำความสะอาดกระป๋องให้เรียบร้อยนะครับ แป้นกดคลัตช์นะครับ เราก็ยกขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ยกขึ้นมาตามปกติเลยนะครับ ไม่ต้องกดลงก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูดน้ำมันเบรกกัน นะครับ นี่น้ำมันเบรกหรือน้ำมันคลัตช์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเลยนะครับ ส่วนยี่ห้อเราก็จะใช้นะครับตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ นี่เปิดฝาขึ้นนะครับ วิธีการไล่คลัตช์แบบวิธีการสวนเนี่ยมันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่ผมใช้มาตลอด นะครับ นี่ก็ สมัยก่อนนะครับ หรือเมื่อก่อนนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการเหยียบนะครับ เติมน้ำมันให้เต็มแล้วก็เหยียบลงไปด้านล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ ถ้าไล่คนเดียวก็เติมน้ำมันให้เต็มก็เหยียบทิ้ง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 นะครับ จนน้ำมันใสแล้วก็ไปปิดวาล์วก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีนี้ผมว่ามันสะดวกสบายนะครับ บางท่านก็บอกว่าใช้กระป๋อง ฉีดน้ำฝนนะครับ มาดูดลงด้านล่าง บางคนก็บอกว่าใช้วิธีสวนลงมันก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับ เราก็ดูดน้ำมันเบรกขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอเราดูดขึ้นมาปั๊บนะครับ มันก็จะมีอากาศร่วมด้วยนะครับ ในท่อยางนะครับ เราก็ดันอากาศกลับคืนไปในกระป๋องนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะดูดน้ำมันเบรกขึ้นมาประมาณ 150 ซีซีนะครับ ความจุของ สลิง ตัวนี้นะครับ จุได้ประมาณ 200 นะครับ 200 ซีซีนะครับ ผมดูดขึ้นมาแค่ 50 ซีซีนะครับ เราก็มาเปิดวาล์วด้านล่างก่อนนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยเป็นกระบะไททันนะครับ วาล์วด้านล่างเนี่ยมันจะอยู่ลึกหน่อยนะครับ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆทุกคนน่าจะมองเห็นนะครับที่ ผมใช้ กุญแจเบอร์ 8 นะครับ ไปเปิด ต้องเปิดวาล์วนะครับ ต้องเปิดวาล์วด้านล่างนะครับ ประมาณสักแก๊กหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเปิดรอบหนึ่งนะครับ เปิดมาแก๊กเดียวนะครับ พอที่จะให้ น้ำมันนะครับ มันสวนกลับคืนเข้าไปได้ นะครับ ตัวนี้ผมลองเปิดให้น้ำมันมันไหลทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะ มีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม ไม่เปิดให้น้ำมันไหลทิ้งไปเลยนะครับ น้ำมันด้านบนจะได้ไม่ดำ นะครับ ผมก็เปิดไหลทิ้งแล้วนะครับ มัน ดำไม่ดำเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่การใช้งานของตัว กระบอกเบรกกระบอกคลัตช์นะครับ แล้วก็ ท่อน้ำมันนะครับ ท่อน้ำมันคลัตช์บางครั้งท่อน้ำมันคลัตช์เนี่ยมันใช้งานนานๆ มันก็มีคราบสะสมในท่อ พอเราดันขึ้นไปเนี่ย มันก็ดำเหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวผมเริ่มดันแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเริ่มดันขึ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคนสังเกตนะครับพอเราดันขึ้นมาเนี่ย น้ำมันมันก็จะค่อยไหลย้อนขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีอากาศร่วมด้วยนะครับ อากาศที่มันค้างอยู่ในท่อนะครับ มันก็จะถูกระบายออกทางฝาด้านบนเห็นไหมครับเนี่ย ทั้งอากาศทั้งฟองนะครับ พอเราไล่แบบนี้ นะครับ ถ้าน้ำมันมันจะล้นนะครับ เพื่อนๆทุกคนเราก็หยุดก่อนก็ได้ พอหยุดปั๊บเราก็ปิดวาล์วไว้แล้วก็มาดูดทิ้ง นะครับ แต่ถ้าน้ำมันมันใสอยู่ นะครับ น้ำมันมันใสอยู่เพื่อนๆไม่อยากจะให้มันขาดตอนนะครับ เราก็ดันขึ้นมาจนอากาศมันหมดเลย เราค่อยไปปิดวาล์วหลังจากนั้นก็มาดูดน้ำมันทิ้งนะครับ แบบนี้ก็ได้ เพื่อนๆจะไล่เอาจนน้ำมันมันใสเลยก็ได้นี่เห็นไหมครับ ผมไล่เรียบร้อยปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์วปั๊บมาลองย้ำคลัตช์ดูนะครับนี่ลองย้ำสัก2ครั้ง3ครั้งเนี่ยมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ใช้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ลองสตาร์ทเครื่องดูว่า มันเข้าเกียร์ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องก่อนสตาร์ทปั๊บ ตึกตึกตึกเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ย้ำคลัตช์ดูนะครับปั๊บ อ้าวลองเข้าเกียร์ดูซิ ว่ามันเข้าได้ไหมนี่ ตัวนี้มันก็จะเข้ายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกียร์ของพี่เขานะครับเป็นเกียร์ของ All New D-Max นะครับเนี่ยเข้าเกียร์ได้ลองปล่อยคลัตช์ออกดูว่ารถมันเคลื่อนได้ไหม นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการไล่คลัตช์แบบวิธีการสวนคนเดียวสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย